ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะมื้อนี้แอดก็ได้เดินทางมาที่วัดปู่สายเขมรเนาะค่ะ เพื่อมาตามแนวทางตามตัวเลขเห็นมือเวลามือนี้นะคะ อาจารย์เพิ่นจะปล่อยตัวเด็ดๆว่าซั่นค่ะค่ะว่าก็เลยเข้ามาตามนะคะ เข้ามานะคะเพิ่นสิปล่อยเลขวิ่งนะคะ จากสถิตินะคะ ที่เข้ามาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดนะคะงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองนะคะเนาะ ก็เข้ามาเบิ่งค่ะว่าอาจารย์เพิ่นสิปล่อยโตใดหรือว่าให้โตใดโตดีโตเด็ดให้ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะค่ะเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเนาะค่ะถ้า เอฟ ซี ท่านไหนเข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะ พร้อมก็เดี๋ยวเข้าไป กราบนมัสการหรือว่าไป คุยกับ พระอาจารย์เพิ่นเลยเนาะค่ะเนาะว่า เพิ่นได้แนวทางตัวดีตัวเด็ดตัวใดฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาแน่เนาะค่ะ กลับไปพร้อมกับแอดเลยเนาะค่ะ ไปกันเลยเนาะค่ะเนาะ
ก็ได้ฟันเลขไปแล้วว่าแม่นฟันปล่อยต่องวดเนาะอาจารย์เนาะ
อืม จ้าตัวงวดไปเนี่ย
อ่าแล้วก็มีเลข น้องแมว
เด็ก จ้าน้องแมวจ้าน้องแมว
น้ำตาเทียนน้องแมวแล้วก็น้ำตาเทียนเหรียญล่อหก
อ่า จ้าแม่นแม่น
อ่าผมว่าที่ถามหลังจากนั้นมาเนี่ยฮอดมือนี่เนี่ยหลังแต่เฮ็ดเลขน้ำตาเทียนอ่าน้องแมวแล้วก็
อืม
เหรียญล่อหกเนี่ยอาจารย์นิมิตดีปะเป็นตะเขาว่าเลขให้เฮา
แนวกันแนวความนิมิตเนาะอาจารย์ก็ว่ามันก็สิเข้าอยู่แล้วความนิมิตในส่วนตัวอาจารย์แต่ว่าก็นิมิตดีอยู่ดอก
ครับ
อาจารย์ก็นิมิตดีอยู่เด้อืมนิมิตอยู่อยู่เพิ่นก็มาฮ้องเพิ่นก็มาบอกคือเก่านั่นแหล้ว เพิ่นว่า มาเพิ่นว่าถือแล้วเด้อว่าซั่นเพิ่นก็ว่าคือเก่าเด้บางหนึ่งเพิ่นก็ว่าว่าคือเก่าเพิ่นว่าถือแล้วเด้อถือ
เนาะ เพิ่นมาบอกจักเที่ยแล้วอาจารย์ตั้งแต่นี้มานี่
นะ ตั้งแต่นี้มานี่คันเพิ่นได้มาบอกเทื่อหนึงแล้วก็คือ บ่มาย้ำแล้วก็บ่บ่มาซ้ำอีก
บ่มาย้ำ เพิ่นบอกเที่ยเดียวทั้งบนทั้งล่างเลยบ่อาจารย์
แม่น เพิ่นบอกถือแล้วเด้อเลขที่เขียนไปเขาถือแล้วซั่นนะดอกไม้สวรรค์น่ะถือแล้ว
อืม
ก็เลยถือว่ายึดในความมั่นใจนั่นว่ามันเข้าแล้วน้ำตาเทียนเฮาก็เข้าแล้วอยู่ในนั่น
ครับ
น้ำตาเทียนเฮาก็เข้าแล้ว
เดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องให้เพิ่นเบิ่งจักหน่อยสักก่อน
อ่า
นะเลขน้ำตาเทียนของเอาที่เอาโลกแมวเฮ็ดเอาน้องแมวเฮ็ดเป็นตัวนี้
อืม อ่า
เนาะ
จ้าตัวนั้นน่ะ
อืม
ลูกแมว
อาจารย์ก็เลยตีไว้ว่า เป็นจังไดตอนอาจารย์ตีใส่เบิ่งเลขอาจารย์อยู่ไสเอามาเปรียบเทียบ
เอา จะสั่น เอาเอาช็อตนั่นไว้ก่อนเอาช็อตที่ก่อนที่สวดล่อหัวกับน้ำตาแมวเด้อตัวนี้ตัวนี้ลงไปก่อนแล้วนี่ อ่า
อืมตอนตอนแรกอาจารย์ลงตัวนี้ก่อนค่อยคอนจิมาเฮ็ด
แมน แมน
เลขน้ำตาเทียนน้ำตาแมวนี่โอ้อันน้องแมวนี่
แมน อ่าเอาตัวนี้ปล่อยไปก่อนแล้วบัดนี้เพิ่นเอาล่อหกมาสวดมาเฮ็ดทำพิธีก็เลยสวดล่อหกได้ตัวนี้
อืม โอ
อันนี้ตัวนี้สวดยามมื้อคืน
้
ตัวโลไอ้โลกแมวนี่ยามมื้อเช้าเพิ่นมายามมื้อเช้าก็เลยสวดก็มันก็เลยคิดว่าอาจารย์ก็ว่ามันตรงกันกับอยู่ในหันนะ
อืม
มันตรงกันอยู่ในหัน แต่ว่าในโลกแมวหรืออยู่ในน้ำตาเทียน ผู้ที่ตีเป็นอะไรก็สร้างคืออาจารย์เอาตัวที่ลงคลิปไปก่อนนั่นอาจารย์ให้ไปเป็นแนวทางไว้เพราะว่าอาจารย์จับเลขว่าท่านเบิดอาจารย์บ่ได้จับหลายตัวดอกก็ที่จับอยู่ในโลกแมวเฮากับน้ำตาเทียน นี่นะ
อืม
อาจารย์ที่จับเอาอยู่ในหันก่อน เพราะตัวนี้เฮาก็หยิบฉวยลอตเตอรี่ไปก่อน เอฟ ซี แอดมินเฮาก็เอาไปเป็นแนวทางไว้ซะก่อน
ครับ
อ่านั่นน่ะ เอาไปเป็นแนวทางเบิ่งเด้อ อืมหลายช่องมาก็เอาเบิ่งช่วยกันนำ นะ
แต่ว่าเพื่อนเมื่อนี่นี่สิกระชับเขาให้
เออจิกระชับก็ให้ก็เดี๋ยวไปตัวเก่าก่อนนั่นล่ะแต่ว่าคันผู้ใดว่าอยากได้ เลขวิ่งเนาะ
ครับ
เอาบ่เลขวิ่งคือบ่เอา
แต่ว่าพี่วิ่งมาแล้ว
เอาตัวเลขวิ่งเพราะว่าเลขวิ่งนี่ของเฮานี่ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วดิ
อ่า อ่า อ่าบัดนี้งวดยี่สิบสองบ่บัดนี้
งวดที่ยี่สิบสอง
อ่าเขาหลุดพลาดก็ก็ก็ถือว่า
หมายหมายถึงที่ว่ายี่สิบยี่สิบเอ็ดงวดนี่ยังไม่พลาดสักงวดดิ
เด็กวิ่งเนาะ
อ่า
เลขวิ่งเนี่ย
อ๋อครับผม
จ้า
ผู้ใดมักเมียกับ
อ่า
คลิปนี้มีที่เด็ดให้
จ้า ก็คือเขาก็จะเอาไปก่อนเอาไปจับเบิ่งเอาไปรูดเบิ่งค่ะมันเข้ามันติด
ครับ
แต่ก็พยายามเบิ่งเด้อพยายามเบิ่งเก้ากับหกตัวเดียวกันอาจารย์ที่ย้ำไว้เด้อบาดเนี่ย อืมอาจารย์ที่ย้ำไว้คือเราคือคลิปก่อนทำกัน อยู่ว่าเนี่ยสามเก้ากับสามห้ามันก็ไปเป็นสามหกซะ เอาตัวนี้ไปนำ หมายเลขมงคลเด้ออยู่ในนี่แหละนี่ เนาะเอาลงคลิปไปสู่ทางเนาะ
ครับครับเอา
นี่หมายเลขมงคลอาจารย์ เอาเบอร์เอาหมายเลขที่ศูนย์แปดเก้าเด้อศูนย์แปดเก้าห้าเจ็ดแปดเจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้าทั้งสองเบอร์จำไว้เด้อบาทเนี่ย พากันสลับเบิ่งเอานำ
โอ้
ก็จะอยู่ในหันเด้อ
เจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสอง
ศูนย์เก้าแปด
อ่า
สามเก้าทั้งสองเบอร์เลย
อ่าบางหนึ่งบางบางหนึ่งมันกลับหัวเนาะบางหนึ่งมันกลับหัวอาจารย์กันเนียนอยู่มันกลับหัว อ่าแมันบ่ อ่าบางหนึ่งมันกลับหัวมันกลับไปตัวไหน อาจารย์กันเนียนอยู่เด้เห็นบ่มันกลับไปตัวไหนศูนย์หกแปดมันก็กลับหัว
ครับ
สามเก้ามันก็กลับหัวเป็นสามหกเห็นบ่
ครับ
อ่าแต่ว่างวดนี้มันสิมามันสิมาคือจังอาจารย์ขาดไปบ่ตัวนี้ล่ะ มันสิมาคือจังอาจารย์ขาดไปบ่ นี่นี่ตัวทางใต้ตัวทางใต้นะให้เฮาเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง หาเบิ่งตัวเบอร์ตัวทางใต้ตัวใดมันบ่ทันได้ออกก็คือตัวนั้นล่ะ มันสิมาให้เฮาเบิ่งบ่ นะ
อืม
ตัวใดบ่ทันได้ออก ตัวใดที่อาจารย์ปล่อยไปก่อน ปล่อยไปก่อนมันบ่ทันออกก็พาพากันพยายาม ติดตามเบิ่ง งวดก่อนอาจารย์ฟันให้ตัวใดแล้วก็อาจารย์ก็สิย้ำไว้คือเก่า เจ็ดสองสามเก้าเจ็ดสองสามเก้าคือเก่า อ่า เมื่ออาจารย์ที่ว่ามันบ่เนื้อหาอาจารย์ก็หมายเลขเนาะมันก็ศูนย์เก้าแปดเป็นว่ามันบัดกลับหัววันนี้ก็จะศูนย์เก้าแปดที่ว่ามันก็สิกลับหัวเฮ้ยมันสิเป็นจังไดก็บ่ฮู้จักอย่างนี้ว่าอ่าอยู่ในหันเลขท้ายก็คือกันเจ็ดสองสามเก้า เจ็ดสองสามเก้าถ้ากันพิจารณาเบิ่งเฮาสิรูดสามตัวหลังก็ได้เฮาสิเอาสี่ตัวควบจับกันก็ได้ก็อยู่ในในเบอร์โทรคือเอานะอยู่ในเบอร์โทรนั่นน่ะเฮาเอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่ง เอฟ ซี แอดมินเอาไปใส่พิจารณาเบิ่งอาจารย์ก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดก็เป็นแค่แนวทางนะแอดมินพากันฮู้ว่ามันสิออกตัวใดบอกอาจารย์ดู
มันบ่ฮู้แหล้วอาจารย์ตั้งแต่ยืนหมุนย้อนหกคนยังบ่มีไผฮู้จักคนเนาะ
นั่นแหละ <laughs> นี่ก็จังซั่นแหล้วฮะเพิ่นหมุนอยู่เมืองนอกนั่นบ่ซั่นเฮาก็อยู่ป่าพี่ถือบ่ถืออาจารย์ก็ขออาศัยเอาสายบุญน่ะเนาะสายบุญหลายๆทางนะมาช่วยกันเด้อช่วยกันก็เห็นแล้วล่ะอันใดเฮาสิเฮ็ดสิสร้างนะจังพิมพ์ผ้าโศกเบิ่นก็มาพากันเบิ่งกันนำแหม่มผ้ารวยแหม่มผ้าโชคสายบุญแล้วก็พงผ้ารวยเด้อพงผ้ารวยก็ติดตามเบิ่งนำหลายๆช่องอ่าสุภาโชค
สุภาพรวย
สุภารวยก็มีบุญพาโชคบุญพารวย
พรพารวย
ใจบุญพารวยคองพารวยนะจ๊ะ
พรพารวย
แล้วก็อ่าอ่าโอ้ยจำชื่อบ่ได้
สามารถมาพระโศก ของผมมาดพาโชคครับ
ฮะ
มาดพาโชคครับ
มาดจ้ะมาดพาโชคครับคำพาพาโชค
พรพารวย
พรพรพารวยนำอ่ะการ เอฟ ซี ช่องใดคันได้ยินจากเบิ่งช่องใดก็กดไปสู่ช่องเลยเอาขึ้นว่าอาจารย์วัดป่าสายเขมรน่ะกดเบิ่งเอานะแต่อาจารย์ก็สิมีช็อตให้อยู่ดอกเอาวันที่สิบหกเนาะ เอฟ ซี แอดมินเนาะอ่าอย่าให้เป้าสรุปไปง่ายหลายนะเอาวันที่สิบหกเอาแต่ก็เอาไปเป็นแค่แนวทางนะเฮาก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งหรือผู้ใดที่จับไปซื้อก่อนก็ได้ลอตเตอรี่เฮาอ่าน้ำตาเทียนโลกแมวกับล้อหกเฮาก็เอาไปใส่ดุลพินิจเบิ่งซะก่อนอยู่ในหันเบิดซุโตอยู่ในหันน่ะแต่ในเฮาก็ทิ่มบ่ได้เพราะว่าน้ำตาเทียนมันก็เคยแตกมาสู่งวดสู่งวดนะมันก็แตกมาสู่งวด
เอาซี่อาจารย์มัน
อืม
ให้สอเนี่ยบัดนี้ยังบ่ได้สอเนี่ยว่าซั่นบ่แล้วที่ของผมถ่ายคลิปบ่สอ
สอมาเบิ่งดู อ่าเอาเอามาด้วยสอมาเบิ่งครับ
เอาที่
อ่า
สองทางนี่มั่นใจทั้งใดหลายกว่า
ถึงสองทางเลยจ้ะบนล่างบนล่างมาด้วยกันเลย
ทั้งโลก โอ
ใน้ความมั่นใจจ้ะ
มั่นใจทั้งน้องแมว
แมนจ้ะ
มั่นใจทั้งเหรียญล่อหก
จ้ะแมน
ทั้งสองทาง
ถึงสองทางเลยจ้ะ
อื
อ่า
ม
มั่นใจทั้งสองทาง อ่า
อันหนึงสิเป็นล่างอันหนึงสิเป็นบน
ก็บ่ฮู้จักคือกันจ้ะเอาพิจารณาเบิ่งช่วยกัน
แต่หมายถึงว่าใจอาจารย์มากจังสั้น
มักมักจังซั่น
อืม
เพราะว่าคันอยู่ในทารกแมวหั่นมันก็สิคือกันกับเหรียญโลหกอ่าคันผู้จับได้แม่นบ่
ครับผม เพราะกันผู้พิจหน้า
ให้พิจารณาให้พากันจำไว้ว่างแต่เหรียญโลหกให้พากันจำไว้เหรียญโลหก เอฟ ซี แอดมินเหรียญโลหกจำไว้เด้อ
อืม
อืมนั่นแหละ เอาไปพิจารณาเบิ่งนำสิให้อาจารย์ตีบางเทื่ออาจารย์ตีบ่แตกตีช่วยกันเฮาเอาแต่บุญญาบารมี ปัญญามีปัญญาเกิดปัญญาเลิศปัญญาสรรพคุณ ทุกตนทุกนามให้เกิดปัญญาให้มีสติเอาไปเป็นแนวทางนะ เอาว่าจังไดอีก
ว่าว่าจังไรแล้วก็ทาเลขวิ่งเลยอาจารย์นี่บัด
มีมีไหม เอาเอา
ส่วน ส่วนเลขวิ่งอาจารย์
เอาเลขวิ่งก่อน
ครับทาเลขวิ่ง
เอาเลข เลขวิ่งก็เขียนไว้แล้วก็จะให้เป็นแนวทางเก่าเด้
ครับผมเอาบัดนี้เบื้องเลขวิ่งครับอาจารย์วัดป่าสายเขมิ้นครับพ่อพี่น้องครับ
อ่า อันนี้เลขวิ่งเนาะ เลขวิ่งก็พากันเบิ่งเอาเอาเอาตัวนี้ออกกันเห็นน่ะ
เลขวิ่งนี่ยี่สิบเอ็ดงวดยังไม่พลาดนะครับเรามาตามต่อกันงวดที่ยี่สิบสอง
อ่า อ่านี่แหละเลขวิ่ง
มันหลายงวดเลยจนผลเจอว่าไรผมมั่นใจว่ายี่สิบหรือยี่สิบเอ็ดงวดนี่นั่น
ยี่สิบสองนี่แหละ
ยี่สิบสองงวดที่ฮอดนี่เห็นบ่อาจารย์
ตามที่ปล่อยมาแม่นจ้ะ
อันนี้คือเลขวิ่งของอาจารย์วัดป่าสายเขมิ้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งใกล้ๆ
อืม อ่านี่แหละเราก็เอาไปเป็นแนวทางเบิ่ง นะ
ยังเก้าล่องแปด
อ่าวิ่งเก้าล่องแปดเอาพิจารณาเบิ่ง
เอา
มันสิมาให้เฮาบ่งวดที่ยี่สิบสอง กองสลากเพิ่นสิบ่ได้ตรวจเฮาอยู่บ่เลขตัวเดียวนึงก็เลยเนาะ
ครับ
<laughs> อ่ะ
วิ่ง เด่นเก้ารองแปดมีบนมีล่างบ่บัดนี้อาจารย์
จ้ะ ท่านสิให้กำหนดให้ก็จะเฝ้ากำหนดแต่เว้ยตอนนี้
เพราะว่าแต่เก่าสุงวดอาจารย์มีชุดบนชุดล่างนี่เลขวิ่ง
เอาไป แม่นจ้ะ อืม
วันวันนี้นี่ปล่อยไปนี่บนหรือล่างสิให้วิ่งบนหรือล่าง
ตอนนี้นี่ถ้าคือในความมั่นใจนะจ๊ะเนาะในความมั่นใจเอาเก้าไปเลยจ้ะล่าง
เก้าล่างเนาะ
เก้าเม็ดเดียวจ้ะล่างจ้ะ
อืมแปดนี่บนจะบอก
ไม่รู้จ้ะอยู่ในใจ
ล่อง
โอ
นี่จ้ะอยู่ในใจอยู่อย่าท่านในว่าดิ
้
<laughs> บุญนะ
<laughs> เม็ดเดียวเก้าล่าง
อ่าเก้าเม็ดเดียวจ้ะ
ครับเม็ดเดียวเก้าล่าง
อ่า
อ่า
ระวังเก้ากับหกตัวเดียวกันด้วยนะจ๊ะ
อืม
อืม
อ่ารูดได้รูดเล่นได้เล่นนะ นั่นแหละเอากับเปรียบพิจารณาเบิ่ง อ่าแต่ว่าแปดก็อยู่ในใจแต่ว่าก็จักสิ พุ่นละใกล้ๆมือเฮาก็จังค่อยว่ากันใหม่
ครับ
อืมมันก็บ่ทันฮอดมื้อดอกเว้ยมื้อนี้มันก็วันที่เท่าใดวันที่สิบนึงว่ะ
อืม
อ่าวันที่สิบนึงเหลืออีกตั้งเจ็ดมื้อนะเว้ย
ครับ
อ่า นั่นแหละ
อ๋ออีกหลายมืออยู่ก็ถือว่าอันนี้เรามาตามกลางโค้ง
ก็ อ่าก็คือยัง
เนาะ ค่อยสิไปตามโค้งสุดท้าย
ก็ยังเน้นตัวเก่าไว้คือเก่าน่ะเน้นตัวเก่าไว้อยู่
ครับ
กันเฮาเขียนแล้วก็เขียนให้มันคือกันเบิดทุกคนบัดผู้หนึ่งลงอันหนึ่ง
ครับ
ส่วน
ผู้หนึ่งลงไปหนึ่งก็เบิ่งนำกัน
ส่วนตัวเน้นนี่เน้นไปอาจารย์
ฮะ
เน้นเน้นตัวไป
ตัวเน้นยังจ้ะตัวเน้นยังบ่ทันเน้นออกจ้ะแต่ว่าก็เน้นไปแล้วล่ะแต่ว่าซุมที่เฮาเขียนไปนั่นล่ะ
บ่ เน้นตัวเดียวสองตัวนะ
อ่าอาจารย์เหลียวเห็นอยู่อยู่ในนั่นล่ะมีมีทุกคนอยู่แต่หางเพิ่นได้ว่า อ่า นั่นเดี๋ยวบ่อยู่หั่นก็มีแต่ว่าเพิ่นนั่นขาดบ่คือหมู่
ใช่
อ่าบ่คือใจบุญของใจบุญหันมีนะ
อืม
ของใจบุญหันมี
มันขาดตัวใดล่ะอาจารย์
ใจเบิ่งเปิดเบิ่งดู
เจ็ดห้าเก้า
ขาดตัวได้
เอออันนี้ก็ขาดนั่นล่ะ
ใจบุญเห็นเจ็ดห้าเก้า
อ่าเปิดเบิ่งดู อ่า
เขียนลงไปก็ได้
เปิดเบิ่งดู
เขียนลงไปเสร็จ
เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าไอ้พิมพ์อย่าเฝ้าเขียนเบิ่งตัวนี้ของไอ้ใจบุญมีไสล่ะ
ใจบุญเอาไป
ใจบุญ
ไปแล้ว โอ้ไปแล้ว
แล้ว
อ่าสมุดอยู่ไสล่ะ
ไปเอาลูกยาก
ไปแล้ว
สมสมุดเอาไปนำ
ลูก
นั่น
ย่านหมู่ไอ้แหม่มเด้แหม่มเด้อันนี้เด้คำผ้า
นั่นนั่น
อันนี้มันเด็มไม่
อยู่ไส
นั่นน่าจะมีครับ
ให้แม่ของเปรี้ยวเด็มเก้าอยู่บ้าน
อยู่นำกันบ่
ครับ
คืออันนี้
เห็นบ่
อ่า
อ๋อของอันไอ้ ใจบุญเขียนเจ็ดห้าเก้าไหม
นี่บอกครูอาจารย์
แม่นนี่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 ตัวนี้นี่
นะคะ
ตัวนี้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 นี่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 เห็นบ่จับเลขบ่ถือกันเห็นบ่ตัวหนึ่งเออแม่นจับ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 ตัวหน้ามาใส่ตัวท้ายไว้นำ
เอ๊ะ ตัวล่าง
โอ้นี่เด้
นี่บอกค่ะอาจารย์
อันนี้ตัวสามตัว
อ่าเอาเอาเอาตัววิ่งเอาตัววิ่งไว้ทางหน้า
แม่นอันนี้บ่ค่ะอาจารย์
ตัวเก่าไว้ข้างหน้า
จ้าแม่นจ้าถูกต้องจ้านั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะตัวนั้นน่ะ
ลูกไหม
ของลูกแมว
อืมของลูกแม่
อ่าของลูกแมวจ้านั่นน่ะของลูกแมวจ้าอ่านี่อยู่ในนี่แหละจ้ะอยู่ในนี่แหละ
โอ้ยค่ะ
อืมนั่นล่ะอยู่ในหั่นแหละ เขียนให้มันคือกัน เฮ็ดให้มันคือกันพร้อมอย่าสับสนเด้อ เอฟ ซี เพราะว่ามันก็สวดหลายช็อต เอาแต่ผู้เบิ่งเอาแต่ผู้พิจารณาบัดสิว่าคือเลขหลายตัวแท้อ่า น้ำตาเทียนมันก็มีอยู่สองอย่าง ช็อตที่ปล่อยไปก็ มีก็อย่างเดียวคือเอา นะ ใบนี้ออกนะ ใบนี้ออกแล้วอยู่ในละให้เบิ่งใบนี้เอา ใบนั้นก็ ใบนั้นก็ออก ใบนั้นใบนั้นก็ออกอยู่ในละจ้ะอยู่ในละแม่น แต่ว่าทุกเน้นก็อยู่ในละเน้นอยู่ในละโค้งสุดท้ายเฮาจังค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
อืม
จ้ะอยู่ในหันทุกตัวเลย เอาแต่ผู้จับ ปิดบ่จากกล้องตัวนี้
ใช่
นี่
ผมปิดแล้ว
มันปิดมันคือยกเถือๆแท้
ผมปิดแล้วผมปิดแล้ว
ฮะ
มัน
อ่าอ่ะ
บ่บ่อยากได้ดอกนานนะ
ผมสิบ่ตั้งแจ้งทายพระดอก
ได้ไปแล้วประชาชนก็ด่าอีกต่าง
เงินบ่อาจารย์
อืมฮะ
เอาบ่ได้ค่ะอาจารย์
น่าจะ
ที่จริงเวลาผมไปทายพระผมบ่ได้ตั้งแจ้งทายพระดอกแต่
เอาบ่ได้
อืม
ผมเจตนา
ถูกต้องอ่าอ่าจำเป็นแหละนะหมู่นี่ อันนี้บางเทื่อมือมันผาดเนาะเอาสั้นเด้บ่บ่มีหยังต่ออีกมีบ่มีหยังอีกบ่
เออว่ามีดอกอาจารย์เด้ยเราหยอกอาจารย์มาหาอาจารย์พอได้
อ่ะเออ อ่าคันบ่มีก็เอาจังซั่นตัวบัดยามนั้น
เลขวิ่งนี่สิดอกมาตามเลขวิ่งมื้อนี้ก็เลย
อ่า
คิดฮอดก็มาหาคือเก่า
อืมมาโลดมันบ่ถูกก็มาคือเก่านั่นล่ะแต่ว่างวดนี้จักสิไปอยู่ไสล่ะ
อืม
สิมีผู้คิดฮอดจานดอกไม้ให้บ่บุ นะมีบ่สิมีผู้คิดฮอดจานดอกไม้ให้บ่ นะ นะเอาไปเป็นแนวทางนะเอาไปเป็นแนวทาง เอฟ ซี มินเดี๋ยวกับโค้งสุดท้ายเฮาจองเข้ามากันใหม่เนาะ
ครับ
จองเข้ามากันใหม่จ้ะเอาก็จะนั่นก่อนเนาะจ้ะเนาะจังเอาไปซะก่อนนะเอารับพรตามสายสายใดได้ยินกันรับพรตามสาย แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเจ้ากรรมนายเวรคุณบิดามารดาคุณปู่คุณย่าคุณครูบาอาจารย์เจ้าที่เจ้าทางพระภูมิศักดิ์สิทธิ์ในสถานที่แห่งนี้ขอให้มีบุญบารมีให้นำปกปักรักษา เอฟ ซี แอดมินอยู่ทางไกลทางไกลขอให้มีโชคมีชัยให้ใจกิจการงานเจริญรุ่งเรืองไปหน้าทำธุรกิจอันใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอให้พากันร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่สิบเจ็ดเด้อดิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฒนติอายุวัณโณสุขังพลัง
สาธ
เจุริญพรเจริญพรจ้า
อยู่หันพอดี จังหวะ
ค่ะนี่ก็เป็นตัวเลขตัวแนวทางของพระอาจารย์เขมรเนาะค่ะเนาะสายเขมรเนาะ กะที่ บนนะคะเพิ่นก็ให้มาเก้าสองแปดนะคะกับแปดสองแปดนะคะล่างให้เจ็ดเก้ากับห้าเก้าค่ะ ส่วนเลขวิ่งนะคะมื้อนี้มาเอาเลขวิ่งโดยเฉพาะคือ เด่นเก้ารองแปดเนาะค่ะเนาะระวังนะคะที่อาจารย์เพิ่นบอกเลขเก้ากับเลขหกเลขตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะค่ะ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งส่วนเลขลกแมวนะคะ ที่ตั้งแต่ตอหวดนะคะ ที่ว่าเป็นเลขลกแมวกับเลข เลขล่อหกเนาะค่ะล่อหาล่อหกอะค่ะ จะได้อยุเจ็ดหาสองหาเก้าสามหาเก้าหกนะคะ กับสามหกสองสามเก้าสองนะคะกะอย่างที่แอดได้ทายทำลงไปก็ลองให้ เอฟ ซี เฮาไปย้อนเบิ่งคลิปก็ได้ค่ะ ที่ต้องหวดนะคะ ที่แอดได้ลงไปของเลขลกแมวกับ เลขล่อหกเนาะค่ะเนาะที่ทำพิธีน้ำตาเทียนนะคะ ก็ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่าเลขท่านพระอาจารย์นะคะ เลขวิ่งนะคะ คนที่บ่อยากเศร้าเมื่อยเนาะค่ะเนาะ
เออจงหมอมันสำคัญ
ก็เข้ามาแล้วยี่สิบเอ็ดงวดเนาะค่ะต่อๆกันเลยเนาะค่ะบ่มีพลาดเนาะค่ะเนาะ ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองค่ะก็รอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะว่าจะหลุดหรือจะเข้าอีกเนาะค่ะเนาะ
ขอที่ ที่บอกอาจารย์ช่องใหม่นี่ ติดตามตัวเลขอาจารย์
แต่สถิติมาก็คือยี่สิบเอ็ดงวดเนาะค่ะเนาะ
ติดตามทั้งช่อง ติด ดูตัวเลขอาจารย์ดูตัวเลขอาจารย์ก้อนไผติดตามทั้งช่องบุญน้ำโชคเด้อว่าแต่เว้า
ค่ะ แคปหน้าจอไว้นะคะเอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
ผมสิได้นี่นะผมเฮ็ดช่องใหม่อีก
สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะก็อย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ
ผมเฮ็ดช่องอีกช่องหนึง บุญนำโชค
เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องพิมพาโชค
บ่บ่ท่านมาแต่ความหมาย
ได้หาคลิปดีๆ เด็ดๆ ใหม่ๆ ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮานะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านไหนที่เข้ามาใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะ
ที่ ผู้ใดอยากรู้ตัวเลข ท่านล่วงหน้าติดตามช่องบุญนำโชคเด้อ
จะได้บ่พลาดการแจ้งเตือนกับทางช่องนะคะ กับ ตัวเลขดีๆ ตัวเลขดีเด็ดหรือว่าข่าวสารเด็ดๆจากทางช่องพิมพาโชคเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ
ติดตามแปดคนหนึ่งเนาะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดหัว